สวัสดีค่ะครูเบลพาทำนะคะ วันนี้ครูเบลจะพามาทำเมนูขนมไทยง่ายๆ ที่สามารถทำทานเองได้ที่บ้านแล้วก็สามารถทำขายได้ด้วยนะคะ เมนูที่ครูเบลจะพาทำในวันนี้ก็คือเมนูลอดช่องสิงคโปร์ค่ะสำหรับลอดช่องสิงคโปร์นะคะ เป็นที่นิยมมากในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือแถบแถวๆบ้านเรานี่แหละค่ะจำพวกพม่าเวียดนามไทย อินโดนีเซียมาเลเซียแล้วก็รวมถึงประเทศสิงคโปร์ด้วยนะคะทำไมถึงชื่อว่าลอดช่องสิงคโปร์ที่มาจากสิงคโปร์หรือเปล่านะคะที่เราเรียกกันจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะที่ในไทยเราเรียกว่าลอดช่องสิงคโปร์นะคะเพราะว่าในเมื่อปี 2504 นะคะมีร้านขนมอยู่ร้านนึงขายลอดช่องนะคะแล้วร้านนั้นนะคะชื่อว่าร้านสิงคโปร์โภชนาเวลาคนไปซื้อเนี่ยเขาก็จะบอกว่าซื้อลอดช่องมาจากร้านสิงคโปร์นะลอดช่องสิงคโปร์ลอดช่องร้านสิงคโปร์ก็สั้นลงสั้นลงจนเหลือแค่ลอดช่องสิงคโปร์นั่นเองนะคะก็เป็นที่มาของชื่อลอดช่องสิงคโปร์นะคะแล้วก็วันนี้นะคะทำง่ายมากแล้วก็ครูทำเสร็จแล้วครูจะชิมให้ดูเลยนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงลอดช่องสิงคโปร์เขาจะมีเอกลักษณ์อยู่ที่เส้นของเขานะคะจะมีลักษณะเส้นที่เหนียวนุ่มแล้วก็หนึบนะคะรับประทานแล้วก็คือแบบเคี้ยวเพลินมากนะคะ แล้วก็ต้องใส่ขนุนด้วยนะคะถึงจะเป็นสิงคโปร์ถึงจะอร่อยแล้วก็หอมนะคะเขาจะมีความพิเศษอยู่ตรงเส้นชิม อร่อยมาก เหนียวนุ่ม นะคะกำลังพอดีเลยขนุนหวาน กำลังพอดี นะคะอร่อยนะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้1รอบแล้วยังไม่เข้าใจ สามารถวนดูได้2รอบ3รอบได้นะคะแต่อย่าเกิน4รอบนะคะเพราะถ้าดูเกิน4รอบนี้ครูคิดว่าจะต้องเก่งแล้วนะคะ <laughs> โอเคเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ผสมแป้งทั้ง3ชนิดเข้าด้วยกันนะคะ แป้งมันค่ะ แป้งข้าวเจ้า แล้วก็สุดท้ายแป้งถั่วเขียว คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นทำเป็นหลุมตรงกลางค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำใบเตยที่ต้มร้อนๆนะคะมาใส่ลงไป ในตรงกลางแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ นะคะ น้ำต้องเป็นน้ำเดือดเลยนะคะ เดือดจะจัดเลย เราก็เทน้ำลงไป แล้วก็คนเลยค่ะ รีบคนเลย เทน้ำปุ๊บรีบคนเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ใช้มือนวดค่ะ ถ้าเกิดน้ำนักเรียนไม่ร้อนนะคะ หรือความร้อนไม่พอ นะคะ แป้งมันจะเหลว มันจะเหลวเลยค่ะ มันจะไม่จับกันเป็นก้อนนะคะ เนี่ยจะจับกันเป็นก้อนแบบนี้ นะคะ ถ้าน้ำร้อนจะจับกันเป็นก้อน คนแล้วก็นวดเลยค่ะ นวดในอ่างผสมเลยนะคะ นวดจนกว่า ตัวแป้งนะคะ มันจะเนียน อาจจะร้อนนิดนึงนะคะ นักเรียนต้องระวังนะ โอเค ได้แล้ว เนียนแล้วค่ะ นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราใส่ถ้วยไว้แล้วก็พักแป้งไว้ประมาณ 10 นาที ระหว่างที่เรารอแป้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำเชื่อมรอนะคะ การทำน้ำเชื่อมก็ไม่ได้ยากเลย น้ำเปล่านะคะ แล้วก็น้ำตาลที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ นำไปตั้งไฟค่ะ แล้วก็รอจนน้ำเชื่อมมันเดือดนะคะ แล้วก็ดูที่ความเข้มข้นของน้ำเชื่อมว่าได้หรือยังนะคะ เดี๋ยวเราจะคนมันสักนิดนึงนะคะ ไฟที่ใช้ในการทำน้ำเชื่อมนะคะ ควรจะเป็นไฟกลางอ่อนเนาะ ไม่ควรจะใช้ไฟแรงจนเกินไป แต่ถ้าเกิดว่าเรากลัวจะไม่ทันจริงๆนะคะ เราควรที่จะใช้ไฟอ่อนค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ น้ำเชื่อมของเราเริ่มที่จะเดือดแล้วนะคะ ทีนี้ครูจะใส่กลิ่นมะลิลงไปสัก2หยดพอนะคะ เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมนิดนึง ตัวนี้เช็คดูว่ามันจะได้ยังไงให้เราคนดูก่อน มันมีความหนืดหรือเปล่า มันยังใสอยู่นะคะ ถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้ แสดงว่ายังไม่ได้ นะคะ ให้เคี่ยวต่อไปนะ ตอนนี้น้ำเชื่อมของครูก็เริ่มได้แล้วนะคะ มันเริ่มมีความหนืดแล้ว นะคะ โอเค สังเกตว่าถ้ามันมีติดที่ทัพพีเป็นเงาๆ แสดงว่าน้ำเชื่อมเริ่มได้แล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนปิดไฟเลยนะคะ พักไว้ให้อุ่นนะคะ เดี๋ยวเรา จะไป รีดแป้งแล้วก็ลวกแป้งกันเลยค่ะ โอเค มานวดแป้งกันเลยนะคะ การนวดแป้งเราจำเป็นจะต้องมีแป้งนวลนะคะ แป้งนวลที่ใช้ก็คือแป้งที่เราเอามาทำขนมนั่นแหละค่ะ เราทำขนมเราเอาแป้งอะไรมาทำขนม เราก็ควรจะเอาแป้งตัวนั้นมาทำเป็นแป้งนวลนะคะ อย่างเช่น ขนมตัวนี้นะคะ มีแป้งมันเป็นส่วนประกอบหลัก เราก็เอาแป้งมันมาใช้ในการทำแป้งนวลเด็กนะคะ ทีนี้นักเรียนก็ ทาครูจะทาแป้งนวลลงไปในพิมพ์ แล้วก็ตัวโต๊ะนะคะ โต๊ะนะคะ ต้องเช็ดก่อนนะคะ นักเรียนถ้าเกิดใครใช้โต๊ะที่บ้าน ควรจะเช็ดด้วยแป้งก็คือเอาแป้งขัด สัก2รอบนะคะ2รอบแรกอาจจะขัดแล้วก็ทิ้งไปเลย ส่วนรอบที่3ขัดแล้วก็ยังเหลือไว้อยู่บนโต๊ะอยู่นะคะโรยแป้งนวลอีกนิดนึง คลึงให้ได้สี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดพอดี ไม่ใหญ่มาก ไม่ยาวมากนะคะ แล้วก็โรยแป้งด้านล่างด้วยค่ะ นะคะ ความยาว ความหนา นะคะ ยาวเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าต้องไม่หนามากจนเกินไป ครูจะให้หนาประมาณสัก1มิลนะคะ ยืดไปเลยค่ะ ยืดไปอีก โอเค ได้หรือยัง โอเค ได้แล้วค่ะ ความหนาจะประมาณนี้ 1 มิลนะคะ ทีนี้ ตัดครึ่งค่ะ แล้วก็โรยแป้งนวลอีก นะคะ ทั้ง2แผ่นเลย ประกบเลยค่ะ แล้วก็ทำการตัดนะคะ เวลาตัดความหนา ก็จะไม่ได้หนามาก จะประมาณนี้นะคะ กำลังพอดีเลยเนาะตัดให้หมดเลยค่ะ ใครไม่มี snapper นะคะ นักเรียนใช้มีดตัดก็ได้นะ นะคะ เสร็จเรียบร้อย ลักษณะสวยงาม เป็นเส้นสวยงามมาก นะคะ เดี๋ยวเรานำไปลวกกันเลยค่ะ อันนี้ครูเบลก็ลวกมาแล้ว1รอบนะคะ ในการลวกนะคะน้ำจะต้องเดือดแล้วต้องร้อนด้วยนะคะ ควรที่จะมีน้ำเย็นตัวนี้นะคะ ไว้สำหรับ ใส่ในตอนที่เราลวกเสร็จแล้วเราก็ให้มันน็อกน้ำเย็นนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งเนี่ยมันเหลวจนเกินไปเนาะเดี๋ยวเวลาลวกนะคะ เวลาใส่เส้นอย่าใส่ลงไปครั้งเดียวหมดนะคะ เพราะเส้นมันจะติดกันให้ค่อยๆใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ ใส่ให้หมดเลย ใส่ให้หมดเลยแต่ค่อยๆใส่ ให้เส้นมันกระจาย นะคะ ต้มประมาณ 3-5 นาที หรือจนกว่าแป้งจะสุก พอใส่ไปแล้วคนนิดนึงนะคะ โอเค จะบอกว่าสูตรนี้นะคะ แป้งเหนียวนุ่มดีมาก นะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบความเหนียวมากจนเกินไป แนะนำให้นักเรียนสามารถที่จะเติมแป้งข้าวเจ้าลงไปเพิ่มได้จากในสูตรมีแค่1ช้อนโต๊ะเรียนอาจจะเพิ่มไปเป็น2ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราต้มต่อไปสักประมาณ 3-5 นาทีนะครูเบลจะต้ม 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเมื่อแป้งสุกนะคะ ตอนนี้ผ่านไป 3 นาทีแล้วนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าแป้งสุกให้สังเกตที่แป้งมันจะเริ่มใสขึ้นนะคะ นักเรียนดูว่ามันจะเริ่มใสๆขึ้น แต่ถ้าเกิดดูอย่างนี้แล้วยังไม่รู้อีกนะคะ ให้เรียนตักขึ้นมาใส่ในน้ำเปล่าค่ะ แป้งมันจะใสขึ้นเห็นไหมคะ อันนี้ถ้าใส่แล้วแสดงว่าสุกแล้วแต่เราจะต้มต่อไปอีกประมาณสัก1นาทีเพื่อให้มันมีความนุ่ม ไม่ใช่ว่าสุกปุ๊บแล้วนักเรียนตักขึ้นเลยนะคะ ถ้าแป้งเริ่มใสปุ๊บแล้วตักขึ้นเลย แป้งมันจะยังแข็งอยู่นะคะ มันจะยังแบบข้างในมันจะยังไม่สุกดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ต้มต่อไปให้มันสุกดีขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ครบ3นาทีแล้วนะคะ ประมาณ4นาทีแหละที่ทั้งหมดนะคะ ครูก็จะตัก เอามาน็อกในน้ำเย็นเลยค่ะ เพื่อลดอุณหภูมิความร้อนของแป้งลงนะคะ หลังจากที่เมื่อกี้เราเอาแป้งไปน็อกในน้ำเย็นนะคะ เสร็จแล้วเราก็กรองน้ำออกค่ะ เราก็จะเอาตัวแป้งลอดช่องนะคะของเรามาแช่ในน้ำเชื่อมนะคะ ก็จะแช่ในน้ำเชื่อมทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ ใส่ขนุนลงไปด้วยค่ะ ใส่หมดเลย เดี๋ยวเราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ เพื่อให้เส้นของลอดช่องสิงคโปร์เนี่ยมันดูดความหวานจากน้ำเชื่อมเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราระหว่างที่เรารอเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำกะทิราดหน้าของลอดช่องสิงคโปร์กันค่ะ ตัวกะทินะคะ เราก็แค่ผสมน้ำกะทิ กับเกลือ2อย่าง ลงไป นะคะ คนให้เกลือละลาย เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ไฟอ่อนที่สุดเลย เราต้องการให้กะทิร้อนแต่ไม่เดือดนะคะ จะไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ เมื่อรู้สึกว่าเกลือละลายแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้เลยค่ะ เดี๋ยวรอให้มันร้อนนะคะ มีไอระอุขึ้นมาก็ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ